มาแล้ว มาแล้ว พบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล ป๊อด พุด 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 เฮ้อ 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 ระวังได้ครับ ระวังได้ เอาเข้ากลางเลยนะตัวนี้นะ เอา เออ นะ มาอีก โอเค มื้อนี้ทีมงานมุ่นปุ้ยมาซอยกัน ก็ถ้ารถหรูมาอยู่เนาะ คันหนึ่งเนาะ เพิ่นสิมานำหลังบ่
บ่จักแหละ รถหรู
เอ้า
เขาผมบ่ขับมา ยังบ่มาอยู่
คือว่าเป็นนั้นซะ
พ่อต้องไปแล้วได้คนอยู่
ฮะ
บอกคนว่า
ว่าเลยได
พ่อต้องไปแล้ว ไปถ้าละรถอยู่พุ่นละ
เอาขามเสียบๆ ลง
โอ้ ตัวยาวนี่แหล้วมันสิ
เนี่ยนะ ตัวยาวเถอะ
หึ
ไม่จะเอาสองเกี้ยวบ่
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งซะก่อน เอามัด มัด มัดตัวนี้ซะก่อน เอามัด
มัดตัวนี้ดีกว่า
ตัวเดียว ตึงก็ เอามัด เห็ดหูกระต่ายใช่ปะ
หูกระต่าย นี่ก็คือภารกิจยามเช้านะครับนะ ต้องเอาเต็นท์ไปนะครับ เฉพาะเต็นท์นะครับนะ เนี่ยครับ นั่นละครับ หาไม้มาบัดนี้ อิ้ว เอาใส่โรบานะอยู่บ่ ฮะ โค้งใส่โรบานะอยู่บ่
บ่ได้ใส่ครับ
โอ้ อ้ายลืมบอก โค้งใส่แน่ ให้มันดึงกันเนาะ กงซุน
ครับ
หลายอันก็ยังดี หลังจากปลดประจำการอีแดง เพิ่งไปนำเอามาจากหน้างานนะครับนะ กลับมาใช้งาน มื้อนี้อีแดงแรงฤทธิ์
คือปลดประจำการแล้วก็ต้องเหตุการณ์เพื่อสังคม
ครับ เดี๋ยวไปหาไม้มาอิ้ว มัดล็อกเลย เออ นั่นก็ได้นะ เลื่อนปมนะลงบ่ได้บ่หาม หรือเอาได้อยู่บ่ ก็ต้องซ้าจักหน่อยนะครับ เพราะว่าต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าการขนย้ายมันไปกับทางเข้ามันก็ค่อนข้างที่นะ ถ้าถึงเข้าทางเข้าแล้วบ่เป็นหยังหรอก ย่านแต่เลาะถนนนี่แหละ เพราะว่ารถมันหลายเนาะ ช่วงเช้า มันจะยืดเด้อ ตึงๆ แล้วก็พอเด้อหำ
โครงใหญ่แล้วก็ก่อน มันไข่อยู่โครงน้อย
โครงใหญ่ เดี๋ยวขึ้นก่อน เดี๋ยว อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ตัวนั้นอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
ที่เอาเข้าพื้นท้องมาเลย
เอาไว้ทับเป็นหยัง
ถ้าเอาไว้ทับเหล็กยาวนี่นะ ผ่า
โอ้ บ่เป็นหยัง ขึ้นเลย เอาเสานะขึ้น เสาสั้นนะครับ เสาขามันนะ
เสียบ เสียบ เสียบไว้เลย
เข้าไป
ซอยร่วมมือร่วมใจกันนะครับนะ เพราะว่าเดี๋ยวลุงศรีก็อยู่ท่ารออยู่ตรงนั้นนะครับ ต้องกลับมาเอารอบที่สอง นี่คือบรรยากาศในช่วงเช้านะครับ ตอน 2 โมงนะครับ เร่งขนโต๊ะ ขนโต๊ะน่าจะไม่ได้เอาไปครับ น่าจะเป็นแค่เต็นท์
สดสดมาเบิดบ่
เนี่ยไอ้กับบ่ได้ ต้องรอบสองจึงได้กลาง ถ้าว่าเอาไปซองสุดนี่เอาตัวหน้าขึ้นไปมันก็สิล็อกบ่ได้ครับ เพราะรถเฮามันลื่น เอาเข้าตรงๆเลยครับ ต้องหาเชือกดีๆมาแล้วเนาะลุงบานเนาะ
ครับเชือกตะนาพูแล้ว
มีบ่
มี สี่หา
หรือไปเอาอันเครืออันนั้นนะมะเขือเครือนะอัน
แนวทางนี้
เอาฟางมะเขือเครือนะ
ขาด
บ่ต้องเอาตัวยาวเอาตัวสั้นตัวสั้น เอาตัวสั้นครับลุย
เอาเข้าตีนมัน
เอาตัวตีนมันฮะ ตัวนี้รอบสองตัวนี้นะ ลุงปานไปหาถุงมัดนะ ครบบ่ ครบเอาไปอีกเนาะ
เอาไปจน
ไป คน มอเตอร์ไซค์อย่าไปทิ่มเดียวได้ผู้นึงไปทางหน้าผู้นึงไป ไล่หลังไปกันไว้นะ
นั่งรถไป
เออกงซุนนำขบวนเด้อไทยคือเด้อ อ่ะก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ
นี่สิเล่นลงวัดก่อนเอา นั่ง